สวัสดีครับกำลังอยู่กับช่อง Benz Night miss you มีสาระและบันเทิง
I can't
วันนี้เราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญกันเดี๋ยวนะครับ น้องอาร์ตนะครับ ลุกขึ้นมาเลยครับ
ไม่
เจ้าของช่องน้องตี้แปลภาษานะครับ
น้องตี้
ลุกขึ้นนะครับ
ใครว่าน้องตี้
ลุกขึ้นนะ
ไม่ ไม่
ลุกขึ้นมาได้แล้ว
ไม่อยากนอน
วันนี้เราจะมาทำเรื่องอะไรกันครับ
ไม่รู้อยากนอน
เรื่องของปราจีน ไม่ได้เรื่องของชลบุรี ของ ตำนานหลอนไทย ของไทยนี่นะครับ ชื่อเรื่องอะไรครับน้องอาร์ต ลุกขึ้นมา
ไม่เอาเงินนอน
เอาอาร์ตลุกขึ้นมาสิครับ อาร์ต เอา อาร์ตลุกขึ้นมาเร็วๆเดี๋ยวมันกินเวลาครับ
ไม่ไปไม่
ลุกขึ้น
ไม่
ลุกขึ้นสิครับ
ไม่เออ ไม่
ลุกขึ้น
ไม่เออ
ลุกขึ้นมา
ไม่
ลุกขึ้นมาท่านผู้ชมครับก็ไม่ลุกขึ้นครับ
ไม่เออ
ลุกขึ้นมาครับน้องอาร์ตลุกขึ้น
ไม่อะไม่ เออ ไม่อ่ะ
เอา
อย่า
พี่ไม่อยากลำไรใหญ่ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาครับน้องอาร์ตลุกขึ้นมา
ไม่ลุกไม่ลุกเออ
ลุกขึ้นมาครับ
ไม่ลุกเออ ไม่
เอาลุกขึ้นมา
ไม่ลุกไม่ลุก
ลุกขึ้นมาครับ
โอ้ย
ขึ้นมาได้สักที
ไม่ลุกไป
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันครับน้องอาร์ต ลุกขึ้นมา
เรื่องสถานที่สุดร้อนของประเทศไทย
ลุกขึ้น ใช่ใช่ใช่ลุกขึ้นมาก่อน คือคร่าวๆมันเป็นอะไรยังไงมั้งครับก่อนที่จะไป เริ่มต้น คลิปตั้งแต่ตอนแรก
รวมอันสถานที่พึงกลัว
ออก อ๋อ
โอเค
มันไม่เห็นนะ
ไม่ผมจะให้เห็นหน้าแต่ผมจะไม่ให้หมวกปิดหน้า ไม่เว้ยไม่
ไม่ เพื่อคนดูเพื่อคนดูพี่ขอร้อง
ไม่
เพื่อคนดู
คนดูเคยเห็นหน้าผมแล้ว
ไม่เพื่อคนดูครับเพื่อคนดู
เอ้ย
อรุณสุขครับอยากเห็นหน้าเขาน้องเต็มๆไหมครับ
ไม่อยากไม่มีใครอยากไม่มีใครอยาก
ได้เลย
ไม่มีใครอยาก
เอาเร็ว เริ่มต้นมันเป็นไงไงบ้างครับ
พี่ก็ปล่อย
เอาถอดหมวก
ว้า
เอาบีผมเอาบีไหน
เกลียดทรงผมนี้ เกลียด
โอเคอย่าให้น้องเข้าไปอยู่โฮมกันนิดนึง โอเคคร่าวๆ ก่อนที่จะเป็นเริ่มต้นคลิปคร่าวๆเป็น เกี่ยวกับอะไรมั่งครับน้องอาร์ต
ไม่รู้
ของผีอะไรนะ
ไม่ใช่ผี
เรื่องอะไร
สถานที่สยองขวัญ ของไทย
คร่าวๆมันเป็นไงบ้างครับ
ยิ่งนานยิ่งคลั่งยิ่งดังยิ่งท้าทาย
อ่าฮะ
ใครที่ชอบสัมผัสเรื่องลี้ลับไม่ควรพลาดแต่ไม่มีคนเอาด้วยนะกลัว โอเค
โอเคครับแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดปุ่มติดตามอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกระแจ้งเตือนครับ แล้วก็จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราเพราะฉะนั้นไม่รอช้าเสียเวลาอย่าเราไป เริ่มต้นเข้าเรื่องกันดีกว่าครับว่า เราจะแก้ไขปริศนานี้ยังไงว่าเรื่องนี้จะใช่เรื่องจริงหรือไม่หรือเรื่องนี้จะเฟกครับ
A few minutes later.
เกลียดทรงผมทรงนี้
ไปปุ๊บ
อันดับ10ผมอยากตัด skinhead มาก
โอ้โห อะไรครับเนี่ยฮะ
หัวโล้น
ไม่ได้
ผมหัวพี่เบนผมหัวแหว่งอ่ะ
ไอ้เก่าผมลงดีๆสิครับ
ผมหัวแหว่ง โอ้โห
เอาลง เอาที่แรกมันเป็นไงมั้งครับ
นึ กว่าดวงอาทิตย์ตาจะบอดไหมเนี่ย
ที่แรกมันเป็นอะไรยังไงมั้งครับน้องอาร์ต
อันดับ10ซอยวัชรพล เบ้อแล้วกูจะกระซิบทำไมเนี่ย
อ่า
เป็นหมู่บ้านร้างที่ตั้งอยู่ใน <laughs> เป็นหมู่บ้านร้างตั้งอยู่บนเนื้อ
ต่ำๆก็ได้ครับให้มันเข้าเสียง นี้หน่อยครับ โอเคต่อ
เป็นหมู่บ้านร้างเป็นหมู่บ้านร้างตั้งอยู่บนเนื้อที่
ดูมันเหนือที่อะไรครับ
กว่า100 ไร่เป็นหมู่ชื่อหมู่บ้าน อะไรวะปรีพรดิปรียพร
อ่าฮะ
หมู่บ้านปรียพร คนเก่าคนแก่ ในพื้นที่เล่าว่าที่ดินส่วนนี้เคยเป็นป่าช้ามาก่อนเจ้าของโครงการไม่ได้ทำพิธีบอกเล่าหรือขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง
อ่า
ดังนั้น พอเริ่มก่อสร้างจึงได้พบกับอุปสรรคนานาประการต่อมาก็เริ่มมีคนงานเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหลายคนในเขตหมู่บ้านมีบึงใหญ่อยู่แห่งหนึ่งก็มีเด็กไปตกน้ำตาย 2-3 คน
อ่าฮะ
ประกอบกับบ้านในโครงการไม่มีผู้สนใจ
อ่า
ไม่มีผู้สนใจอย่างที่จะประเมินเอาไว้ จึงต้องยุติโครงการและกลายเป็นหมู่บ้านร้าง
อ่าครับ
กลางกรุงพร้อมกัน พร้อมกับก็มีเสียงเล่าลือว่าที่ผู้ที่เข้าไปในเขตหมู่บ้านยามวิกาลมักจะพบกับดวงวิญญาณแสดงตัวตนหลอกหลอน เล่นเอาขวัญหนีดีฟอ
อ่าฮะ
บ้างก็
บ้างอะไรครับ
ไม่บังอาจทำ ขวัญหนีดีฟอไม่บังอาจกล้ากำกลายเข้ามาในนี้อีก
อ่า แล้วหลังจากนั้นนะครับ
เป็นบ้านยุโรปยังลังยังใหญ่ เป็นบ้านยุโรปยังใหญ่ยังใหญ่
ย่างใหญ่ย่างใหญ่อะไรครับน้องอาร์ต
หลังใหญ่หลังใหญ่
อ่า
หลังใหญ่ซึ่งก่อสร้างไม่เสร็จแล้วถูกทิ้งร้างค้างคา
ต่อเลยครับ
อยู่บนสถานที่เดิม เวลากลางคืนดูน่ากลัวชวนขนหัวลุกยิ่ง และว่ากันว่ามีคนเห็นพบเห็นวิญญาณของชายหญิงและเด็กปรากฏอยู่วูบวูบว่าบ่อยๆ สาเหตุที่บ้านหรูหลังใหญ่กลายเป็นบ้านร้าง เนื่องจากอะไรเนื่องจากเจ้าของบ้านหลังนี้ พาครอบครัวมาเที่ยวต่างจังหวัดแต่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหมดทุกคน
อาร์ตครับยืดเตือก็ได้นะครับ ยืดเตือแบบนี้ให้มัน โอ้ยอย่าพดลงไปครับเอาอาร์ตลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นมา อาร์ตลุกขึ้นมาครับ
กลายเป็นเห็ดกัน
โอ้โห
อ๋อเย็นหลัง
อย่าจะไม่จบครับโอเค ต่อเลยครับ จากเมื่อกี้นี้นะครับ
อันดับ8โรงงานร้าง
เอาพูดแบบมีเสียงสิครับไม่
โรงงานร้างอยู่ในอุตสาหกรรมบางปู
อ่าฮะ
<laughs> ฝั่งเดียวกับเมืองโบราณ วงเล็บฝั่งเดียวกับเมืองโบราณวงเล็บปิด เมื่อก่อนนี้เป็นโรงงานทำรองเท้าขณะที่กิจการกำลังดำเนินต่อไปด้วยดี ก็เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ร้ายแรงกลายเป็น
ร้ายร้ายแรงหรือร้ายแรงครับ
ร้ายแรงอันนี้เขาเขียนว่าล้างแรง
เออ ต่อเลยครับ
คืออะไรคือเครื่องปั๊มเกิดระเบิดทำให้คนงานเสียชีวิตหลายคนเสียชีวิตหลายคนเสียชีวิตแบบสยองน่ากลัว
อ๋อ มันก็เลยทำให้เกิดเป็นสาเหตุอะไรแบบทำนองนี้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้ นับตั้งแต่นั้นมาคนงานที่ทำงานอยู่ถูกผีหลอกวิญญาณหลอก
อ่าฮะ
จนอะไรจนทยอยกันลาออกไปเรื่อยๆจนหมด
อ่าครับ
กิจการประสบความวินาศและเจ้าของคนงานก็ได้ยิงตัวตายไปอีกในห้องทำงานชั้นบนของโรงงาน
อ๋อ
กลายเป็นสถานที่รกร้างเรื่อยมาเล่าลือกันว่าผีดุมากปัจจุบันนี้ยังมีวิเศษรองเท้ากระจายยังมีเศษรองเท้ากระจายเกลื่อนอยู่ ทั่วปั๊มลมมรณะยังอยู่ยังมีเศษรองเท้ากระจายเต็ม
คือมีเศษรองเท้ากระจายเต็มแล้วยังไงต่อครับ
ก็เครื่องมันระเบิดไงพี่
คือเครื่องมันระเบิดแล้วเศษกระจายเต็มไหม
มาระเบิดต้ม
แล้วยังไงอะไรไงครับ
อีกไม่นานกล้องพี่ก็จะระเบิดด้วยนี่
ไม่ใช่พี่หมายถึงว่าหลังจากนั้นสาเหตุ ในเหตุการณ์มันเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
ไม่มีอะไรแล้ว ข้อต่อไป
ต่อ ต่อเลยครับ
อันดับ7วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรี วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเป็นวัดเก่าแก่โบราณสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลางเคยขุดพบกำแพงเมืองรอบ
อือฮึ
อุโบสถนะใช่ไหมอุโบสถอายุ 300ได้
เออใช่ใช่อุโบสถ
อุโบสถ300 ปีมีอายุ300 ปีด้านหลังอุโบสถมีคุ้มเก่าแก่ชำรุดทรุดโทรมว่ากันว่าเจ้าของสถานที่นั่นก็คือพระนางอุสาวดีเทวี
อ่า
ชาวบ้านละแวกนั้นเรียกว่าแม่หรือเจ้าแม่ เวลากลางคืน หากไปเดินบริเวณขุมนั้นบรรยากาศจะวังเวงน่ากลัวมากผู้ใดแสดงกิริยาวาจาจับแจ้งหยาบคายไม่เคารพผู้เป็นเจ้าของสถานที่ก็มักจะพบกับเหตุการณ์ที่แปลกๆและน่าขนลุก อาจจะมีอันเป็นไปก็ได้
แล้วหลังจากที่พบเหตุการณ์คืออะไรมันไงมั่งครับ
ไม่รู้มันมีแค่นี้ ต่อไป
ต่อเลยครับ
อันดับ6ซอยมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตณพัฒนาการ
แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับอะไรครับน้องอาร์ต
เอียงวะนี่
ต่อเลยครับ
ซอย ในซอยมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตณพัฒนาการ เป็นโรงงานร้างเมื่อก่อนนี้เป็นโรงงานทำปากกาและเป็นโรงงานอะไรเป็นโรงงานกึ่งขนาดใหญ่ตั้งอยู่ในพื้นที่80 ไร่ เหตุที่กลายเป็นโรงงานร้างชำรุดทรุดโทรมมีวัชพืชปกคลุมไปทั่ว ทุกวันนี้ว่ากันว่าเจ้าที่เจ้าทางแรงเจ้าที่เจ้าทางแรง ระหว่างดำเนินการอยู่มีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหลายคน
นะฮะ
ผู้ลงทุนขาดทุนย่อยยับจนต้องการเลิกกิจการ หากเดินเข้าไปในอาณาเขตโรงงานร้างจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศอย่างเยือก อากาศบรรยากาศเยือก ผิดปกติและเล่าลือกันว่าหากใครเคาะแท่งน้ำอยู่ใน ที่ตั้งอยู่3 ใบ 3 ครั้ง
มันคือยังไงครับน้องอาร์ต
จะปรากฏเจ้าที่เจ้าทางออกมาให้เห็นทันทีเขาบอกว่าถ้าใครไปเคาะแท่งน้ำอยู่ข้างใน 3 ใบ
อ่าฮะ อ่าอ่า
3 ครั้ง จะอะไรเจ้าที่เจ้าทางจะปรากฏให้เห็นทันที
สรุปว่ามันเคาะ ประมาณ3 ครั้งใช่ไหม
ถ้าเกิดใครไปเคาะแท่งน้ำ3 ครั้งเจ้าที่เจ้าทางจะปรากฏตัวออกมา
อ๋อสรุปว่าเหตุการณ์มันก็คืออย่างนี้ใช่ไหม ต่อเลยครับเรื่องราวมันเป็นไงครับ
อันดับ5รังสิตคลอง13จากถนนใหญ่เข้าไปประมาณ2 กิโลเมตร มีบ้านพักถูกไฟไหม้เกือบทั้งหลังแต่ยังเหลือซากบ้านอยู่ส่วนหนึ่งข้อ
อือฮึ โอเคเรามาต่อกัน โอ้ยคนจะมาทำอะไรเหมือนกับเอฟภูมิทักษ์ครับเนี่ย อย่าเอฟภูมิทักษ์เขาเลย ชอบเป็น ได้ไม่ดู โอเคโอเคเรามาต่อกัน โอเคเรามาต่อเรามาเข้าเรื่องต่อกันเลยครับ
เขาบอกว่ามีหญิงตายในไฟบ้านหลังนี้มีหญิงโดนไฟคลอกตายเหรอ
อ่า
บ้านหลังนี้อยู่ในสวนมะขามหวาน ที่ถูกทิ้งร้างคนใน มะขามหวานได้อยากกินเลยว่ะ
โอ้โห พูดถึงมะขามมันอะไรจะอยากมีขนาดนั้นครับโรงงาน
ชอบมะขามหวาน
โอเค
กิ
เรามาเข้าเรื่องต่อเลยครับ
นบ่ายมะขามหวาน
โอเคอันนั้นมันนอกเรื่องงั้นเรามาเข้าเรื่องต่อกันเลยดีกว่าครับ
แล้วแวกใกล้เคียงต่างคนอะไรต่างยืนยันกันว่าตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องโหยหวนออกมาจากซากบ้านบ่อยๆพบกับเห็นผู้หญิงยืนอยู่บริเวณนั้นมันก็เหมือนคนยืนถือตุ๊กตานะภาพเนี่ย
อ่าฮะ
เหมือนคนยืนถือตุ๊กตา
อ่าไม่ต้องให้เห็นกันเลยครับแต่ว่ามันมีกินสกรีนอยู่ครับไม่ต้องห่วงครับ
นี่ไงครับคนยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ใช่
ยืนอยู่หลังพี่เบนซ์หรือเปล่าฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
ไม่มันมีภาพกินสกรีนอยู่แล้วไงโอเคต่อเลยครับ
ต่อไปเป็นบ้านทรงไทยที่อยู่ริมบึงห่างไกลจากบ้านอื่นห่างไกลจากบ้านอื่นในละแวกนั้นเป็นบริเวณบ้านแบบบ้านรกครึ้มมีต้นไม้ใหญ่น้อยคุณยายเจ้าบ้านเหรอคุณยายของเจ้าของบ้านเสียชีวิตในที่บ้านหลังนี้
อ่าฮะ
และน่าเชื่อว่าวิญญาณของคุณยายยังไม่ยอมไปผุดไปเกิด ก็ยังวนเวียนอยู่ในบ้านจนกระทั่งลูกหลานไม่กล้าอยู่ต่างก็แยกย้ายไปที่อื่นหมดปล่อยให้บ้านทิ้งร้าง ทิ้งร้างแบบทรุดโทรมชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา
อ่าฮะ
และที่บ้านหลังนี้เขาได้กล่าวกันว่าผีดุหนักผีดุหนักมาก คนอยู่ในละแวกใกล้เคียงนะเคยเห็นผีคุณยายมายืนชี้นิ้วอยู่ที่หน้าบ้าน เมื่อมีเด็กๆไปวิ่งเล่นอยู่บริเวณหน้าบ้านเคยมีคนใจกล้าเดินเข้าไปได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ๆขู่ตะคอกจนต้องเผ่นหนีออกมาแทบไม่ทัน
อ่า แล้วหลังจากนั้นทำไมถึงเพ่นแล้วตะคอกคนแก่
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้กูตกใจภาพหมดเลยไอ้สัส
คนแก่อะไรยังไงครับน้องอาร์ต
เขาบอกว่ามันมีคนแก่ยืนอยู่หน้าบ้านอันนี้ไงเห็นภาพไปเนี่ยภาพ
ไม่ไม่ไม่มันมีภาพกินมันมีภาพกินสกรีนอยู่ครับไม่ต้องยื่นให้เขาดูก็ได้ครับ
ยื่นให้ผมดูก่อน
ต่อเลยกันต่อเลยดีกว่าครับ
อะไรเนี่ยที่นี่เป็นสื่อสารเอาเดี๋ยวยังไม่ได้อ่านชื่อเลยมันชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไรครับอะไรยังไง
อันดับ3ซอยสายอยู่
ซอยสายซอยสายครับนักอ่าน มันคืออะไรยังไงครับน้องอาร์ต
ซอยสายหยุด
อ่ะฮะ
ซอยสายหยุดอู่รถเมล์เก่า
ซอยสายรถ
ซอยสายหยุด <laughs> อู่รถเมล์
ซอยสายหยุดรถเมล์เก่า
มัน คืออู่รถเมล์
อู่รถเมล์เก่าใช่ไหม
ซอยสายหยุย
อ่าอ่า อ่ามัน
ที่นี่เป็นสุสานรถเมล์หรือรถโดยสารประจำทางที่ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจนไม่ได้ใช้งานซากรถเมล์แต่ละคันมีประวัติคนตายโหงคารถในสภาพที่สยดสยองมากแล้วมาแล้ว เป็นที่เล่าลือกันว่าอยู่ดีๆไฟในรถก็กลับเปิดสว่างขึ้นมาเอง
อ่า
หรือมีคนยืนโบกรถอยู่หน้าอู่แท็กซี่ อะค่ะแท็กซี่จะไปเข้าไปจอด พอแท็กซี่จะเข้าไปจอดเขาก็หายไปบางทีก็วิ่งตัดหน้าหายไปดื้อๆปุ๊บเกลียดภาพนี้ตัดภาพนี้ออกได้ไหม
อ่า อันเนี้ยพี่ว่าที่น้องเล่ามาเนี่ยพี่อยากถึงกับขนลุกเลยนะไม่ใช่ลองดูขนตั้งเลยอะ
มันก็ตั้งอยู่เลยนะพี่ ไม่น่ะอันนี้พี่หนาวต่างหาก
<laughs> โอเคเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยครับ
ภาพนี้เลยมันต้องขนลุกอะ
อ่าเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยดีกว่าครับคืออะไรยังไงบ้างครับเรื่องสำหรับต่อมา
วัดมหาบุตรพระโขนง ยังมีศาลย่านาคสัญญานาค
อ่ะฮะ มันคือมีอะไรยังไงบ้างครับน้องอาร์ต
มีสัญญานาคตั้งอยู่สืบเนื่องจากตำนานรักของแม่นาคพระโขนงที่คนรู้จักกันแพร่หลายกันว่าเมื่อผีแม่นาคอาละวาดหลอกหลอนชาวบ้าน
อ่า
หาปกติสูงมีจะหาอยู่ปกติแบบไม่ได้เจ้าปะคุณสมเด็จโต
อ่า
วัดระฆัง ได้มานำวิญญาณแม่นาคไปพร้อมกับกระดูกกะโหลกที่ผ่าก
กะโหลกหรือกะโหลกอะไรยังไงครับ
ระดูกกะโหลกหน้าผากกระดูกกะโหลกหน้าผาก
อ่าฮะ
แล้วอบรมสั่งสอนให้รักศีลปฏิบัติธรรมในว่าแม่นาคเคลื่อนภพเป็นเทพแล้ว หากยังวนเวียนอยู่ที่วัดมหาบุตรคงไม่ใช่วิญญาณการอย่างแน่นอนแม่นาค สั่งแม่นาคว่าแม่นาคนะไม่ใช่ผีแล้วแม่นาคกลายเป็นเทพแล้ว
อ๋อ สรุปว่าในเรื่องมันคืออย่างนี้ใช่ไหมที่ประวัติที่เขาเขียนไว้ในเว็บอะ
แม่นาคนะไม่ใช่ผีแล้วแม่นาคกลายเป็นเทพไปแล้ว
แล้วหลังจากนั้นนะครับ
อันดับหนึ่งซอยรามคำแหง32 ลึก
อัน สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ลึกเข้าไปซอยรามคำแหง32ท่านจะพบบ้านทรงสเปนอยู่หลังหนึ่งรูปสวยสง่างามสวยสง่าอยู่ตั้งอยู่แต่ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครมาอยู่อาศัยนานกว่า20
อ่า
ปีแล้วถูกปล่อยทิ้งร้างเก่าทรุดโทรมอย่างน่าใจหายประวัติของบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านนั้นเป็นชาวต่างชาติวันหนึ่งเขาต้องขับรถออกไปทำงานตามปกติที่บ้านมีสาวใช้อยู่เพียงคนเดียวสาวรับใช้
อ่าฮะ
คนร้ายไม่ทราบจำนวนซึ่ง ซึ่งอะไรเนี่ยซึ่งแอบสังเกตมานานพอสมควรแล้วจึงฉวยโอกาสเข้าไปปล้นและฆ่าสาวใช้ตายคาที่ฆ่าสาวใช้ทิ้งสาวใช้ในบ้านนะ
อ่าครับ
แล้วตั้งแต่วันนั้นมามักจะได้เสียงผู้หญิงร้องไห้ช่วยด้วยให้ช่วยดังโหยหวนน่าสยดสยองและยังเห็นผู้หญิง วงเล็บไม่เข้าใจว่าน่าจะเป็นสาวใช้ที่ถูกฆ่าตายอยู่นั่นแหละวงเล็บ เดินวนเวียนวูบวาบอยู่ในบ้านจนเจ้าของมากทนไม่ไหวแล้ว
อืม
อยู่ทนอยู่ไม่ไหวต้องย้ายไปที่อื่น เราเล่ากันว่าหลังจากนั้นมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ให้ช่วยดังมาจากบ้านหลังนั้นบ่อยๆ และมีคนเห็นผู้หญิงลึกลับยืนอยู่หน้าบ้านเป็นประจำเมื่อเข้าไปก็หายไปแล้ว เข้าไปใกล้เธอก็หายไปน่าสงสารเนาะสาวใช้
อ่า
โอเค
จบแล้วนะครับก็
A few minutes later.
สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมต้องบอก ก่อนเลยว่าซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ มักจะเกิดอุบัติเหตุหรือสรุปว่ามันเป็น ผีเขาเรียกว่าผีอะไรมั่งครับ
ไม่รู้
จากที่น้องอาร์ตอ่านมาพอจะสรุปได้ไหมครับ ลองอ่านแล้วก็ลองสรุปคร่าวๆหน่อยครับ
มันไม่แน่ใจว่ามันมีผีเปล่ามันก็แค่สถานที่สุดหลอนที่มีคนตาย แค่นี้แหละ
มันน่าจะมีที่อาจจะมีจุดรอสรุปคนตายอะไรยังไงใช่ไหมประมาณนี้
ประมาณนั้นมั้ง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็ ในสถานที่นั้นๆเนี่ยมันก็อาจจะเฮี้ยนมั่งอาจจะมีสิ่งลึกลับที่เราไม่เคยรู้อาจจะไม่เคยเห็นเนาะน้องอาร์ตใช่ไหม
อือฮึ
แต่ว่า ไอประเด็นเรื่องพวกนี้ต้องเคารพการ ตัดสินใจของผู้อื่นด้วยเพราะว่าเนี่ย ในสถานที่นั้นๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องจริงไหมหรือไม่ใช่เรื่องจริงหรืออาจจะเฟกหรืออาจจะมโนไปเองอาจต้องใช้พิจารณาการรับชม ด้วยนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้อาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาหรือไม่ใช่เรื่องแต่งอาจจะเป็นเรื่องจริงขึ้นมาก็เป็นได้ ใช่ไหมเนาะประมาณนั้น แล้ว ก็ในคลิปนั้นๆก็ในคลิปวิดีโอนี้ต้องแล้ว ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ใครที่ รู้ว่าในเรื่องนี้ว่ามีเรื่องจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ อย่าลืม คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเรื่องนี้สรุปว่าในเรื่องนี้มันมีอะไรยังไงมั่ง ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันในใต้คอมเมนต์นะครับใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้มาได้ครับก็ EP หน้านี้จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับอะไรก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ EP นี้เป็น EP ที่ 17 แล้ว EP หน้าก็จะเป็น EP 18 นะครับ ก็จะเข้าสู่ EP 20 แล้วใกล้เร็วๆนี้เพราะว่าเราทำไปก็ประมาณ 10 เท่าไหร่ละ17 EP เนาะ EP นี้
ไม่รู้
เพราะ EP ที่แล้วเป็น EP 16 นะครับ โอเค ถ้าใครรักกันชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดปุ่มติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันแจ้งเตือน นะครับ
เอาอะไรพี่
จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากพวกเราครับ ก็ สำหรับในคลิปนี้ พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ ก่อนอื่นก่อนที่จะลากันไปก็ให้อาร์ตฝากผลงานหน่อยครับน้องอาร์ตเพิ่งลงไปเมื่อกี้นี้เองมีผลงานอะไรครับน้องอาร์ต
ไม่มี
จากที่น้องอาร์ตลงไปเมื่อกี้นี้อยากจะจบคลิปอะครับ
จบเลยพี่จบเลยไม่มีผลงานอะไรหรอก
น้องอาร์ตวาดการ์ตูนอะไรลงนะครับเดี๋ยวไปติดตามช่องน้องอาร์ตี้แปลภาษาด้วย
อาร์ตี้เฉยๆก็ได้ไม่ต้องแปลภาษาหรอก
อาร์ตี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงนี้ให้อันนี้ถึงว่าพี่โปรโมทช่องให้กับน้องเลยนะครับ
อาร์ตี้ภาษาอังกฤษนะไม่ใช่ภาษาไทย
อ่ะฮะ โอเค สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับในคลิปหน้าจะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เจอ คลิปหน้านะครับบ๊ายบายแล้วถ้ารักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆเนี่ยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับบ๊ายบาย
กลับบ้านละ
จุ๊บๆ